สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Catch5IT นะครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำอุปกรณ์บางอย่าง ซึ่งไปเสียตังค์มาอีกแล้ว นะครับ ก่อนหน้านี้ โอ้โห งานอิเล็กทรอนิกส์โชว์ไอ้ที่แบบใน ช่องช็อปของออนไลน์นะครับเห็นกล่องตั้งอยู่ข้างๆใช่ไหมนั่นแหละครับ ไปช็อปมาสรุปเป็นอุปกรณ์บางอย่างนะครับ ที่สามารถ backup ข้อมูลนะฮะอุปกรณ์พวก iPhone iPad อย่างเงี้ยได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ อยากจะบอกว่ามัน support เฉพาะอุปกรณ์ที่เป็น Lightning Port เท่านั้นนะ สำหรับคนที่ไม่มีการ backup บน iCloud แต่จำเป็นต้องถ่าย เรียกว่าถ่ายโอนไฟล์ถ่าย ต้องการ backup ข้อมูลเก็บไว้ต้องการที่บอกว่าคือฉันซื้อเครื่องใหม่จะซื้อ iPhone มาใหม่อะไรอย่างเงี้ย วิธีนี้ก็ช่วยได้เช่นกันนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ที่เราจะแนะนำวันนี้มันมีอยู่ 2 แบบนะครับ แบบแรกที่ผมใช้อยู่กับแบบที่ 2 ที่เพิ่งซื้อมานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู ในส่วนของแบบแรกก่อน แบบแรกก็จะเป็นแบบนี้เลยในส่วนของ SanDisk นะครับ เป็น SanDisk iXpand นะครับ ซึ่งมันจะมีทั้งแบบในส่วนของเนี่ยที่เป็นก้านยาวๆนะครับ แล้วก็รุ่นใหม่ออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ที่เป็นแบบว่าพับได้นะครับ แล้วก็เป็นแบบอย่างนี้นะครับ แล้วก็ไอ้รุ่นเก่าที่ผมมีก็คือแบบนี้ นี่หน้าตาอย่างนี้เลย อีกอันนึงนะครับ ก็คือหน้าตาแบบนี้ อันนี้คือเป็นที่ผมเคยใช้มานานแล้ว iXpand นะครับ อันนี้ก้านยาวๆ ตัวนี้ความจุแค่ 128 กิกะไบต์นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง เหมือนกัน เห็นไหมครับ เหมือนกัน เพียงแต่ว่า ลักษณะของการใส่เนี่ย ไอตัวรุ่นเก่าเนี่ยเขาจะ เดี๋ยวผมใส่ให้ดูเลย นี่นะครับ นี่ มันจะเป็นแบบนี้ ไอตัวรุ่นเก่านะครับ ว่าใส่แล้วจะเป็นแบบนี้ นะครับ แต่ถ้าดูว่าเป็นตัวรุ่นใหม่ ที่ ไม่ใช่รุ่นใหม่สิ รุ่นก่อนหน้านี้ ใส่แล้วจะเป็นแบบนี้ ก็คือมันไม่ม้วนหางนะฮะ ไม่ม้วนหาง นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เรามีอุปกรณ์ตัวใหม่มาเว้ย เดี๋ยวจะให้ดูภาพก่อน เป็นลางๆ ผมเรียกอะไรนะ QB อ่ะ ผมสั่งมาทั้ง2ตัวเลย นี่นะครับ นี่ครับ สั่งมาทั้ง2ตัวเลย คือลักษณะของการที่ใช้อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ สามารถที่จะชาร์จไฟ แล้วก็ backup ข้อมูลไปในช่วงกลางคืนที่เรานอน นะครับ เพราะตัวนี้จะมี2รุ่นนะครับ รุ่นธรรมดาเนี่ยครับ เป็นรุ่นแบบนี้ กับตัว Pro นะครับ ตัว Pro ก็จะเนี่ยครับ จะเป็นสีอย่างนี้ฮะ สีชมพู สีเทา แล้วเอิญที่ผมสั่งมาก็เป็นสีเทา นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับว่า ขนาด ของจริงนั้นมันเป็นยังไงนะครับ นี่ <laughs> ในที่สุดอันนี้เราแกะแล้วนะครับ แกะแล้วเพราะว่าต้องการที่จะ อันนี้น่าจะเป็น อันนี้เป็นตัว Pro นะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดู ในกล้อง insert เล็กๆ อันนี้คือตัวรุ่น Pro อันนี้คือตัวรุ่นธรรมดา อย่างที่ผมก็สงสัยเหมือนกันว่าตัว Pro กับธรรมดามันต่างกันยังไง ตัว Pro เนี่ยนะครับ ข้อดีของมันคือมันสามารถที่จะ backup รูป จากออนไลน์ได้ คือจาก Facebook จากอะไรที่เรามีอยู่เนี่ยสามารถ backup เข้ามาเก็บเอาไว้ในการ์ดได้ ซึ่งข้อดีของอันนี้มันคือมันมีช่องใส่ micro SD card นะเว้ย นี่อันนี้นะครับ micro SD card มันจะมีอยู่ตรงนั้น เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราแกะเลย เอาตัวนี้ก่อน ถ้าเกิด แอปพลิเคชันของมันนะครับ ว่าใช้ตรงไหนอะไรยังไง คืออันนี้ผมได้ลองแล้ว ข้อดีของมันคือเวลาเสียบการ์ดเข้าไปปั๊บ ถ้าเรายังไม่มีแอปพลิเคชันนะครับ มันก็จะดาวน์โหลด คือขึ้นในส่วนของแอปพลิเคชันให้เราไปดาวน์โหลดเลย นี่ เห็นไหมฮะอันนี้แค่นี้เอง อันนี้คือตัวรุ่นธรรมดานะครับ แล้วก็ ตรงส่วนอื่นไม่มีอะไรเพิ่มเติม มีแค่นี้ นี่เห็นไหมฮะ ตัวรุ่นธรรมดา คือเป็นแค่สีแค่อย่างนี้ ผมว่านะ ขนาดมันน่ะเท่ากับหัวปลั๊ก iPhone ตัวก่อนหน้านี้น่าจะเล็กกว่าหน่อยหนึ่งนะครับ มาอีกหนึ่ง ตัวนี้ รุ่น Pro นะครับ ท่าทางตัวนี้ มาจากแดนอาทิตย์อุทัย มีอยู่แค่นี้เองครับ ตัวนี้รุ่น Pro ครับ รุ่น Pro ก็มี manual มาเหมือนกัน เห็นไหมฮะ มี manual มาเหมือนกัน แล้วก็ มีในส่วนของนี่ คือถ้าสังเกต dimension แล้วอะ เท่ากันนะ ตัวธรรมดาตัว Pro แตกต่างกันแค่ฟีเจอร์ที่อยู่หรือแผงวงจรที่อยู่ภายในนั้น แล้วก็ถ้าสังเกตดีๆ ผมไม่รู้ว่ายังไม่รู้สเปคนะ ว่าตัวนี้เป็นพอร์ต USB 3.0 หรือเปล่า แต่ตัวนี้ใช่แน่นอน นะครับ อันนี้คือบริษัทผู้ผลิต แล้วก็อันนี้ด้านบนจะเป็นหัวชาร์จ USB Type A นะครับ ที่เราเอาสายชาร์จของ iPhone นะครับ มาเสียบ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ไปเสียบตรงหัวชาร์จที่เราจำเป็นจะต้องชาร์จ นะครับอ่ะเดี๋ยวมาลองดูกัน ก่อนอื่นนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียม นะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมคืออันนี้ นะครับ ทำยังไงล่ะ ผมใช้ตัว Pro เลยแล้วกัน เพราะว่าตัวธรรมดากับตัว Pro มันไม่ต่างกันนะครับ นี่ ใส่การ์ดเข้าไปตรงนี้นะครับ หงายการ์ดที่เป็นด้านพิมพ์สกรีนขึ้นมานะครับ เห็นไหมฮะ แล้วก็ยัดลงไป จะเป็นแค่นี้เอง แค่นี้เองจริงๆ นะครับ เดี๋ยวขอเตรียมอุปกรณ์สำหรับชาร์จก่อนนะครับ นะฮะเราก็เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว นี้เรามีสายแล้วนะครับ แล้วก็ คราวนี้เราก็เอาไอ้ตัว QB นี่แหละ นะครับ มาเสียบ กับสายก่อนเลย อย่างนี้นะครับนะ เดี๋ยวให้ดู นี่นะครับ เสียบอย่างนี้เลย นะครับ แล้วก็ไม่ต้องทำอะไร นี่นะครับ จากนี้ก็เสียบกับที่ปลั๊กอะแดปเตอร์ที่เราจะชาร์จนะครับ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวผมต่ออุปกรณ์แป๊บหนึ่ง ผมจะให้ดูที่หน้าจอของ iPhone ผม นะครับ อันนี้คือผมโหลดโปรแกรมมาไว้แล้ว ถ้าเกิดใครยังไม่โหลดนะครับ เวลาที่เสียบตรงนี้นะครับปุ๊บ จะมีขึ้นชาร์จด้านบนเห็นไหมฮะ แล้วก็ จะ ขึ้นในส่วนของแอปพลิเคชัน ให้เราไปดาวน์โหลดใน App Store นะครับ นี่เรียกแอปมาดู เห็นไหมครับ มันจะทำการ backup ทันที แต่ถ้าถือว่าเราจะเซตค่าก่อน นะครับ เราไปยกเลิกก่อน แล้วก็นี้เรามีการเซตค่าได้นะฮะ ในส่วนของการตั้งค่านะครับ ถ้าเป็นตัว Pro นะครับ ถ้าเป็นตัว Pro เนี่ย เราจะเซตในส่วนของ เห็นไหมฮะ มีสำรองข้อมูลจาก iCloud ได้ด้วย แต่ อันนี้ไม่ต้องสำรองนะครับ เพราะว่าเราต้องการเอาข้อมูลจาก iPhone เนี่ยลงมาในนี้ นะครับ แล้วก็ นี่ในส่วนของการสำรองข้อมูลรายการนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเราจะเห็นว่าสำรองข้อมูลรายชื่อ หรือสำรองข้อมูลจาก สื่อของ iTunes เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้อง ไปติ๊กในส่วนของ iTunes นะครับ เราแค่ในส่วนของชื่อนะครับ แล้วก็ในส่วนของรูปภาพในกล้องนะครับ เราก็สามารถที่จะสำรองข้อมูลทั้งหมดได้ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากให้แยกเป็นอัลบั้มในส่วนที่เราเคยตั้งเอาไว้นะครับ เราก็มาติ๊กตรงนี้ให้เปิด มันก็จะเปิดเป็นอัลบั้มของเรานะครับ จากนั้นเราก็ back กลับ แล้วถ้าเกิดเราต้องการสำรองข้อมูลใน Facebook เราก็มาเปิดตรงนี้เลย นะครับ แล้วก็จากนั้นตัวโปรแกรมก็จะขอ การอนุญาตเข้าไปใน Facebook เพื่อที่เราจะต้องลงในส่วนของ Sign in ในส่วนของ username กับ password ของ Facebook ก่อนนะครับ จากนั้นก็ เขาก็จะถามว่าจะให้ เข้าในส่วนของ Facebook ด้วยไหมเข้าไปเลย เรียบร้อย หรือ Instagram ถ้าเราอยากต้องการ backup ข้อมูลก็ทำได้นะครับวิธีการเดียวกัน แล้วก็ในส่วนของ Twitter ก็เหมือนกัน Flickr ก็เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น ตัว Pro ข้อแตกต่างจากตัวธรรมดา ก็คือแค่ในส่วนของ paragraph ตรงนี้ในส่วนของย่อหน้าตรงนี้เท่านั้นจากนั้นเราถอยหลัง คราวนี้จะเป็นในส่วนของหน้านี้แล้ว ถ้าเราต้องการสำรองข้อมูล เราก็กดตรงนี้นะครับสำรองข้อมูลทั้งหมด มันก็จะทำงานอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูในลักษณะของการที่สำรองข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าการสำรองข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงนะครับ โดยที่ผมจะถอดการ์ดแล้วก็เอาเข้าไปในส่วนของ รูปภาพนะครับ capture หน้าจอมาให้ดูนะครับ ว่าลักษณะของการที่ เวลาสำรองข้อมูลเสร็จแล้วนะครับ เป็นยังไง เมื่อสำรองข้อมูลเสร็จแล้วนะครับ ผม capture หน้าจอจากที่ โน้ตบุ๊กของผมนะครับ ก็จะเจอโฟลเดอร์อย่างนี้เห็นไหมครับ ก็จะมีในส่วนของ Contact Backup Full Backup แล้วก็ My Album นะครับ แต่ถ้ามีในส่วนของ Social นะครับ ก็จะมีอีกโฟลเดอร์หนึ่งนะครับ จากนั้นเข้าไปดูในส่วนของ Contact Backup ก็จะเป็นในส่วนของนี่นะฮะ ไฟล์เป็นแบบนี้จะมาเป็นไฟล์ไฟล์เดียวนะครับ แล้วก็ โฟลเดอร์ของ Full Back นะครับ ที่จะเป็นในส่วนของรูปภาพนี้เห็นไหมฮะ อันนี้ในส่วนของ Full Back ก็คือจะมาเป็นรูปภาพทั้งหมดเลยของเรานะครับ สุดท้ายนะครับ โฟลเดอร์ในส่วนของที่เป็น My Album หรือเป็นอัลบั้มที่เราตั้งเอาไว้ ก็จะมาเป็นในส่วนของอัลบั้มเนี่ยแต่ละโฟลเดอร์ที่เราเก็บเอาไว้ เพราะฉะนั้นนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นอุปกรณ์ backup ที่ ค่อนข้างสะดวกพอสมควรนะครับ แล้วก็เวลาที่กู้คืนหรือจะ restore เข้าไปที่เครื่องใหม่นะครับ เราก็แค่เสียบอย่างนี้ แล้วก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ของโปรแกรมนะครับ แล้วก็ไปเลือกในส่วนของโฟลเดอร์ที่เขียนว่ากู้คืน แล้วก็จะสามารถ restore ทั้งหมดได้เลยนะครับ ตามที่เราต้องการ นี่นะครับ จะให้ดูรูป นี่นะครับ เห็นในส่วนของ คำว่ากู้คืนนะฮะ อันนี้คือเวลากดแล้วปุ๊บ คุณจะต้องมีการ์ดที่คุณ backup ตัวตะกี้เอาไว้ก่อนนะครับ แล้วก็คุณก็กดกู้คืนได้เลย อันนี้ง่ายๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นจะง่ายกว่าในส่วนของ SanDisk หรือเปล่า นะครับ เดี๋ยว จะลองดูว่าถ้าในส่วนของ SanDisk เนี่ย เวลาเสียบเข้าไปแล้วเป็นยังไง เดี๋ยวจะให้ดูหน้าจอก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับผมเสียบในส่วนของ SanDisk แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น SanDisk เนี่ยก็ต้องเข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเขาเหมือนกัน เวลาที่เสียบแล้วปุ๊บเขาจะให้เราไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากที่ App Store ทันที ซึ่งวิธีการก็จะคล้ายๆกับตัว Qubii ที่ผมใช้เมื่อสักครู่นะครับ นี่นะครับ พอเข้ามาในส่วนของ SanDisk แล้วนะครับ ซึ่งบอกที่ผมบอกว่าไอ้ตัวนี้ของผมเนี่ยมันรุ่นเก่าแล้ว เพราะฉะนั้นมันมีให้อัปเดต ก็อัปเดตไปก่อน พออัปเดตเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีแต่ละโฟลเดอร์เหมือนกันนะครับ จะคล้ายๆกับในส่วนของ Qubii ซึ่งอันนี้นะครับเขาจะมี copy file view file view file แต่ละโฟลเดอร์ว่าเราเนี่ยฮะ เห็นไหมฮะ เราอันนี้อะไรยังไงบ้าง ซึ่ง ก็ดีดี ดีคนละแบบกับในส่วนของ ตัว Qubii เพียงแต่ว่าตัว Qubii เนี่ยข้อดีที่ผมชอบเลย backup ไปชาร์จไป แต่ไอตัวเนี้ยคือไม่สามารถที่จะชาร์จได้ เนี่ยแหละคือในส่วนของข้อด้อยของตัว iXpand ของ SanDisk นะครับ เรามาดูโฟลเดอร์ของ Backup and Restore ซึ่ง Backup and Restore เนี่ยก็จะมี นะฮะBackup and Restore รูปภาพ Backup ในส่วนของ Social Media แล้วก็ Backup and Restore ในส่วนของ Contact และ Calendar อันนี้ จะดีกว่าตรงที่ว่าเราเลือกที่จะ Backup แต่ละส่วนได้ ซึ่งสามารถตั้งในส่วนของ Contact ของ Calendar ได้นะครับ แล้วก็เรามาดูในส่วนของ Social Media อ๋อ ตัวนี้ไม่มีฟีเจอร์ อดครับ ถ้ากับว่ารุ่นเก่าแล้ว รุ่นเก่าแล้ว นะฮะ รุ่นใหม่น่าจะมี อันนี้ในส่วนของ Camera นะครับ Camera นี้ก็คือในส่วนของโฟลเดอร์หลักเขาจะบอกว่าให้เลือกที่ Backup ในส่วนของ Camera Roll แล้วมีสามารถในส่วนของ Automatic Backup ได้ แต่ถ้าของคุณต้องการจะ Backup เลย ไม่ต้องติ๊ก Automatic นะครับ ก็กดที่ Backup ได้เลยนะฮะ ในส่วนของแต่ละโฟลเดอร์เขาจะมีในส่วนของ Backup กับ Restore แยกย่อยออกมา ซึ่ง การที่ของคุณทำ คุณจะต้องทำหลายครั้ง หลายขั้นตอน นับว่าเป็นทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียในตัวนะครับ ข้อเสียคือ 1 คุณต้องรอจนกว่าจะเสร็จ แล้วคุณมาทำอีกขั้นตอนหนึ่งในส่วนของ Backup and Restore Contact Calendar อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็กินเวลานานอยู่ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่า ต้องการความสะดวกต้องการความรวดเร็วผมถึงเลือกไอ้ตัวนี้ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งเป็นตัวเลือกสำหรับผม นะครับ เรียบร้อยในส่วนของการ backup ที่ใช้ฮาร์ดแวร์โดยที่ไม่ได้ใช้ในส่วนของ iCloud โดยที่ไม่ได้ต้องใช้ในส่วนของซอฟต์แวร์ในการ backup ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของผมนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ฮาร์ดแวร์เยอะนะเยอะมาก